สวัสดีครับช่องโบวี่ ดอท คอม นะครับวันนี้เราจะมา ย่างปลาทับทิมกับลูกชิ้นกินกันนะครับ ก่อนปีใหม่ครับนี่ นะครับ
ฝาอะไรอ่ะ ฝาอะไรอ่ะ เนี่ยเอาไปแค่เนี้ยต้องใช้ฝาอะไร
นะครับ
ไหนตอบสิ
ครับ อืมนะครับ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้จ้าเอามะนาวในตู้เย็นมาดิ
ครับ
อะไรนะแม่
มะนาวแล้วก็กระเทียม
ทีนี้ก็มารอมันสุกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่นาที ไปนะครับแล้วก็มารอกันก่อน
ไล่มันไป
ครับ
ไม่ใช่ที่
ครับนี่เรารอไปสักสิบนาทีแล้วปลายังไม่สุกเลยนะครับลงไปตัวแล้วครับ นะครับ เนี่ยแล้วเราลงปลาไปอีกตัวนะครับปลาทับทิม นี่ครับ ตัวละโลโลสองนะครับ นะครับ
อุ้ย
ครับ
ถึงเราจะจนแต่เราก็เลี้ยงลูกดีว่างั้น
ถ้าชอบเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ใหม่ นะครับกดกดกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งหัดถ่าย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วผิดพลาดตรงไหนก็บอกกันนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปรอนะครับสัก
แม่นั่งดิแม่แม่
อีกสามสิบนาทีเรามาดูกันว่า
ขยับกระติกออกไป
ปลาจะสุกเมื่อไหร่นะครับไปเลยครับ
ไปฝั่งนู้นเลยเอาไปฝั่งนู้น
ไปรอกัน